4นี่จะครบเพียงแค่3ยกครับ
ยกนี้เป็นยกสุดท้ายที่เราจะถ่ายให้ได้ดูครับแต่ว่านักมวยเนี่ยจะชกกันจนครบ5ยกแล้วครับแฟนมวยทาง 2 for You 24 ก็ดูต่อกันได้ครับทางออนไลน์ครับเพจ 2 for You ก็มีไลฟ์สดให้ได้ดูเหมือนกันครับเอาครับมาหนักๆแรงๆยกนี้จบไม่จบครับบอส
ถ้าน็อกยกนี้นี่ก็จบเลยนะครับถ้าไม่น็อกก็ไปตามต่อในเพจนะครับทั้ง True for You แล้วก็เพจมวยเด็ด789นะครับ รูปร่างช่วงชกนี่เห็นชัดเลยนะครับรุ่นน้องครับเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์โอ้โห
โอ้โห
แม่แกเตะเฉียวหัวเตะเฉียวหัวเลยครับ
จะ เด็ดหัวจะเด็ดหัว
โอ้โหไม่เกรงใจรุ่นพี่เลยคุณติ๊บดูมาพี่แจ็คบอก
โอ้โห
ไม่ใหญ่แน่นะวิเพชรสีทองโอ้โหดูครับยิ่งชกยิ่งโตแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูกระดูกประสบการณ์นี่ครับมหาสถานฟ้าเดินขู่เหมือนเดิม
ดูครับลูกหนักของสถานฟ้าเจาะยางเข้าไปครับเล่นหนักๆแล้วครับดูครับรุ่นน้องกลัวไหมแต่ว่าสัญญาณตรงนี้ครับทางด้านของเพชรสีทองนี่ยังไม่กลัวครับ
พี่กับน้องครับสองคนบนเวทีไม่รวมกรรมการครับอ้าวมาใกล้ๆแข้งขวาไปครับมายกบังได้เพชรสีทองสถานฟ้านี่มีจังหวะเตะขาหลายครั้งนะโอ้หมัดก็น่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
กลัวครับ แต่ว่าเพชรสีทองนี่เนี่ยครับปักหลักครับพร้อมที่จะบวกพร้อมที่จะบวก
โอ้
มาพี่เตะมาน้องเตะคืนเลยครับ
นี่ครับโอ้โหแย่ง2คะแนนกันนะครับในมวยรอบ5ดาวเงินล้านสายบี โอ้ตั้งใจมากครับมา
ใช้ความได้เปรียบแล้วครับทางด้านของเพชรสีทองครับใช้ความยาวเนี่ยครับดักแทงออกแข้งยาวๆครับให้รุ่นพี่นี่เข้าไม่ถึงตัวครับเอาพยายามจะสับหน้าขาครับเล่นหนักโอ้ยมีหมัดครับแม่สถานฟ้าโดนเข้าไปแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีครับเดินบุกเข้าไปต่อ
ชกยากจุกจิกเหมือนกันนะครับรุ่นน้องอ้าวหมัดไปครับของสถานฟ้าพยายามจะตัดเวทีให้แคบนะครับใกล้ๆน้องโอ้โหดักแทงเอ้าหมัดมาหมัดขวายังไม่โดนครับ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องดูครับว่าชักเร่งเกมแรงขึ้นมาแรงขึ้นมารุ่นพี่โอ้โหแต่ว่านี่ครับ <laughs> โอ้โหเพชรสีทองเวลาแกโต้คืนแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันครับ
โอ้โห จังหวะแกทำแล้วดูแกได้ใจครับพอทำได้ทำโดนแล้วแกนี่พยายามจะปลุกเร้าปลุกอารมณ์ตัวเองให้ออกอาวุธแบบต่อเนื่องครับขณะที่รุ่นพี่สถานฟ้าครับไม่สนใจแล้วครับเดินเข้าไปโดนบ้างได้บ้างแต่ว่าเป้าหมายคือเล่นหนักๆแรงๆครับ
อ้าวลงล่างตีรวบเอวตีมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายของสถานฟ้าเลยครับอ้าวไม่ชัดเจนกรรมการแยกว่าคู่นี้โอ้โหเบียดคู่ขี้อ้าวแข้งขวามามีหมัดจิ้มด้วยครับ
ไอ้ โอ้โห
นี่ครับเรียนแจ้งท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับจบจากยกนี้นะครับเราก็ไปรับชมกันต่อทางเพจของ True4U ช่อง 24 แล้วก็ทางเพจของมวยเด็ด 789 นะครับเพราะว่าเนี่ยครับการถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอช่อง True4U ช่อง 20 กับค่าย Eminent Air เดี๋ยวต้องดูครับยก4เขาบอกว่ายกนี้ครับพี่แจ็คมามีดีอะไรจะโชว์ให้เต็มเกียร์เลยครับ
ยกของเขาแหละครับยกเก่งครับแต่ดูครับแม่รุ่นน้องอย่างเพชรสีทองนี่ไม่กลัวครับยกที่แล้วนี่มีหมัดให้เห็นแล้วครับว่าต่อยแล้วทางด้านของรุ่นพี่อย่างสถานฟ้านี่มีหยุดยกนี้สถานฟ้าต้องดูครับว่าจะปรับยังไงครับจับในทันที
อ้าวยกเก่งยกเก่งมาแล้วทุ่มได้ไหมตีอ้าววงในวงในเอาแม่กระตุกมา
ไอ้ เสียบ ไอ้
รุ่นน้องก็พยายามจะสู้ในเหมือนกันครับปล่อยให้พี่ตีอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
อ้าวนี่ครับมีโอกาสได้ขึ้นชั้นเจอกับระดับอย่างสถานฟ้าครับโอ้โหวันนี้เพชรสีทองดูครับ ชกดีเป็นพิเศษเลยครับอ้าวแต่ว่านี่ครับพี่แจ็คมาดาวบูดาวโอ้ยบวกหมัด
นี่แหละครับขวัญใจแฟนมวยทั่วประเทศครับพี่แจ็คของเราครับสถานฟ้าสมเด็จรถบ้านเกมเป็นแบบนี้นี่ยังไว้ใจยังเชื่ออะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่าสถานฟ้านี่ทีเด็ดนี่มีให้ดูทุกเสี้ยววินาทีครับ
อย่าหยุดอย่าหยุดนะครับรุ่นน้องอย่าหยุดโอ้โหแต่ว่าดูคืนครับแม่แกจ่ายคืนรุ่นพี่ครับหนักๆเลยเตะขายังไม่โดนแข้งขวาไปแข้งขวาแล้วก็มีหมัดขวาจิ้มไปด้วยครับ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวต้องดูครับมาที่ ผ่านมานี่เห็นหลายๆไฟต์สำหรับมวยเก๋ากระดูกประสบการณ์เยอะนี่มาเวลาฉายนี่แบบชุด 2ชุดนี่ทำแล้วมันเห็นทำแล้วมันเห็นคุณติ๊บ
โอ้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  อ้าวต่อยท้องมีอะไรหรือเปล่าแม่แฟนมวยเห็นเหมือนกันไหมสถานฟ้าเห็นเหมือนแฟนมวยหรือเปล่าเอาลองดูครับ
จักรจีหรือเปล่าครับรุ่นน้องแต่ว่าเตะขวาไปเต็มชายโครงเลยครับ รุ่นน้องก็ไม่เป็นเป้านิ่งครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาครับอ้าวบิ๊กแจ็คเพื่อนแจ็คพี่แจ็คอ้าวโดนไม่โดนโอ้โหดักแทงเข้าไปครับตี
โอ้ย โอ้โห
ล็อกไว้ตีได้ไหมแหมรุ่นน้องก็พยายามเนี่ยตั้งแขนตั้งขาพยายามจะยกบังไว้ก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับมันจริงๆครับคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้เรียนย้ำนะครับอยู่ในบรรยากาศมวยรอบ5ดาวเงินล้านสายบีครับ บิ๊กแจ็คติดเข้าไปติดเข้าไป คืนมาสวยครับเพชรสีทอง
ด้วยวัย 35 ปีน่าชื่นชมครับสถานฟ้าขณะที่เพชรสีทองเอ้าอ่ะยังไงเอ้าพลาดโดนแล้วครับต้องล็อกไว้ก่อนเลยว่าทางด้านของเพชรสีทองล็อกไว้แล้วก็พยายามจะใช้ความยาวโอ้โหได้ลุ้นอีกทีครับทางด้านของสถานฟ้า
จังหวะออกหมัดนี่ดูครับพอออกหมัดนี่เสียงคางฮือเลยครับต่อเนื่องหรือเปล่าวงในตี รุ่นน้องควบโอ้โห แม่น้องเสียบมันแหลมเหลือเกินครับ
โอ้โห นี่ครับมาของดีจริงๆครับวันนี้คู่เอกประจำศึกเพชรยินดีนัดดีนัดโตครับ โอ้
โอ้
ยมาเป็นชุดมาเป็นชุดพี่แจ็คมาแต่ว่าน้องไม่ตกใจนะยังไม่ตกใจครับ
แม่แค่เงื้อนี่ก็ตกใจครับว่าหมดยกที่ 4 พักสักครู่ครับยก
ครับ นี่คือคู่เอกค่ำคืนนี้นะครับศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายนครับพรุ่งนี้มวยมันวันศุกร์ทาง True for You มาเร็วนะครับบ่าย 2:35 ครับ Happy Birthday เสียเนาครับอ่ะตามกันต่อ 3 นาทีสุดท้ายครับ
โอ้
เอาหมัดหมัดหมัดว่าต้องระวังหมัดเลยนะครับรุ่นน้องเอาในล็อกได้ตั้งไว้เอาเท
อี
ยังไม่ชัดเจนเอาตีไปตีมากรรมการยังเห็นว่าออกอาวุธได้ครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่า ไฟแดงพี่แจ็คมาชักจะแรงขึ้นมาอายุ35จริงมั้ยเนี่ยเหมือน25เลยคุณติ๊บดู
35 แน่นะวีเอ้าเดินต่อครับทางด้านของสถานฟ้าครับ เบียดเข้าไปเพชรสีทองนี่ตั้งรับแล้วครับถอยออกมาอยู่ห่างๆเพราะว่าไม่อยากอยู่ใกล้ระยะทำการของสถานฟ้าอ้าวแบบนี้ครับได้ลุ้นได้เฮอีกรอบแล้วครับ
พยายามจะโหนตัวขึ้นไปนะครับเจอพี่เททิ้งไปเลยครับอ้าวอีก2 นาทีครับพยายามจะตัดเวทีสถานฟ้าบิ๊กแจ็คอ้าวเก่งกำปั้นโดนไม่โดนเพชรสีทองก็มีเคลียร์โอ้โหหมัดขวาครับแม่เชือกเส้นสุดท้ายสั่นเลยครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาถึงตรงนี้ยังคู่ขี้สูสีดูไม่ออกดูไม่ออกครับมาอีก1 นาทีกว่าๆลูกเกมจะเป็นของใครครับ
โอ้โหต้องชื่นชมแล้วครับสถานฟ้าครับดูครับ ยกสุดท้ายยกที่5ก็ยังเร่งได้ครับดูครับไม่สนแล้วครับรุ่นน้องจะตั้งยังไงลุยแหละครับพาทัวร์ไปเรื่อย
โอ้โหเอาล่ะครับอีก1 นาทีครึ่งครับ รักใครชอบใครครับเชียร์ได้เลย วันนี้ศึกเพชรยินดีนี่โอ้โหเร้าใจทุกคู่จริงๆครับอ้าวยกสุดท้ายไม่อยากจะอยู่ใกล้แล้วครับเพชรสีทองพยายามโอ้หมัด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มา หมัดน่ากลัวนะครับวงในอ้าววงในตียกไปมายังไม่ชัดกรรมการงัดออกมาก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้ยยกสุดท้ายผ่านไป2 นาทีนี่ครับมาตอนนี้ภายในเวทีวุ่นวายเลยครับภายในเวทีตอนนี้วุ่นวายอยู่อ้าวบิ๊กแจ็คบิ๊กแจ็คติดเข้าไปติดเข้าไป เดี๋ยวดูมาโอ้โห มาเก็บกันได้อยู่ครับตอนนี้รุ่นน้อง
บรรยากาศไม่รู้สถานการณ์เป็นไงสถานฟ้าบอกไม่สนแล้วครับเขามีหน้าที่ชกครับเวลายังเหลือก็ลุยเข้าไปครับเปิดเกมพยายามหาจังหวะครับทำได้ก็ทำไปเรื่อยครับฮุกซ้ายไม่ถึงเพชรสีทองนี่ตีกันเชียงวนแล้วครับอยู่ห่างๆ
อาชีพเยอะด้วยนะครับพี่แจ็คสถานฟ้าครับมาแต่ดูน้องครับโอ้แกหลังไม่พิงเชือกเลยครับแล้วดูครับจุกจิกเหลือเกินครับมีหมัดหน้าคอยกระแทกอ้าวต่อยไปเข้าในเหลืออีก20 วิครับ
กรรมการชัยยุทธแกะแยกออกมา นี่ครับ มาเหมือนกับพอใจผลงานตัวเองด้วยกันทั้งคู่แหละครับทั้งไฟแดงสถานฟ้ารุ่นพี่กับเพชรสีทองรุ่นน้องฝ่ายน้ำเงินครับมาท้ายเกมแล้วนะคุณติ๊บ
ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของโปรโมเตอร์โบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับจัดมวยยังไงให้ได้ลุ้นถึงใบคะแนนถึง4คู่ทั้งรายการครับ
นี่แหละครับเป็นภาพที่สวยงามครับ รุ่นน้องก้มลงไปกราบรุ่นพี่ครับบนเวทีที่สู้แทบเป็นแทบตายครับระฆังยกสุดท้ายมาคือเพื่อนร่วมอาชีพกันครับคือพี่คือน้องกันครับ เดี๋ยวดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
สวิตขับได้ครับเดินรวบรวมไปคะแนนใบสุดท้ายหันไปที่น้ำเงินครับ
นี่ครับเป็นอันว่าเพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์นะครับโอ้โหวันนี้เบียดครับ